กำลังเตรียมอาหารไปจังหันพี่น้อง
สว่างขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแต่เช้ายังบ่กินหยังเลย แต่คือกินก่อนเลย แล้วก็ยามมื้อแลงค่ำๆ ก่อนสินอนก็กินมื้อนึง
แกงปลานิลใส่เส้นร่อนพี่น้องจ้า แกงปลานิลใส่เส้นร่อน
เลยบอกหมู่ บอกหมู่ฟัง หมู่ก็เลยไปซื้อ ว่านี่ก็จะไปสองคนไปซื้อ
นะพี่น้อง
สิ่งดีๆ กับชีวิตได้ทุกมื้อทุกมื้อ
กำลังแกงปลานิล แกงปลาใส่เส้นร่อนพี่น้อง
โทร 09
ไปจังหันจังเพลก่อนจ้า มื้อนี้วันศีลวันพระพี่น้องจ้า
มาแล้ว มาแล้ว เครื่องดื่มแคลเซียมสว่างมาแล้ว เครื่องดื่มสมุนไพรน้ำทับทิมผสมแคลเซียมเข้มข้น มีส่วนผสมของพลูคาว เห็ดหอม เห็ดหลินจือ
แกงปลาใส่เส้นร่อนพี่น้อง
ไลซีน และ
ใส่
เพิ่มแคลเซียม
ผักอีตู่ต้นหอม
น้ำทับทิมผสมแคลเซียมเข้มข้นตราสว่าง
มาจ้ามา
ได้ประโยชน์ โทร 093
กำลังเตรียมกับข้าวไปจังหันจ้า
89
เด้อ มากินแกงเส้นร่อนกับสาวสว่างเด้อ จุดธูปจุดเทียนให้คุณตาพี่น้องเอ้ย สาวสว่างก็มาจุดธูปจุดเทียนให้คุณตา ก็สิมาจังหันจังเพลพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์พี่น้อง ไปแต่งพาข้าวสู่มวลแม่ออกก่อน <laughs> จุดธูปจุดเทียนแล้วก็สิไปแต่งพาข้าว ได้แกงปลาพี่น้องเอ้ย สาวสว่างได้แกงปลาใส่เส้นร่อนมาจังหัน กุฏิก็บ่มีอาจารย์อยู่พี่น้อง มีแต่กุฏิเปล่าจ้า เพิ่นไปอยู่โซนข้างหลังพุ้น วัดป่าโคกสว่าง <laughs> มาจังหันจังเพลจ้า ก็สิไปโฮมแนวกินอยู่โรงครัวพุ้นละ ภาพบรรยากาศพี่น้อง อากาศก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง วัดป่าโคกสว่างจ้า ร่มรื่นดีอยู่พี่น้อง เงียบสงบดี <laughs> ปลีกวิเวก พอออกพอตนกำลังแต่งอันนั้นอันนี้ แนวอยู่แนวกิน จังหัน โฮมพานำกัน พาข้าวเช้า จังหันเช้าพี่น้อง ไป นะพี่น้อง ร่วมแต่งพาข้าวพาน้ำซอยกัน มาวัดมาวาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ มาหาเตรียมกับข้าวซอยมวลคุณแม่กัน
อิมินา สักกาเรนะ
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวาก
ขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
อิมานิ มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
หลังจากมาแต่จังหันจังเพลนะพี่น้อง สาวสว่างมาเอาอุปกรณ์ สิไปเจาะเบาหวานให้คนป่วยนำชุมชนพี่น้อง <laughs> หาย่างเนาะ ในตรอกซอกซอยนี่ล่ะ <laughs> หาเครื่องมือไปเจาะเบาหวานให้ผู้ป่วยในชุมชนพี่น้องจ๋า เตรียมไว้ มื้ออื่นสิได้ออกเจาะแต่เช้า ไป บักม่วง บักม่วงกำลังออกดอกพี่น้อง ออกดอกก็เป็นหน่วยน้อยๆ แล้ว ต้นบ้านเพิ่นดอกหวา บ้านเจ้าของบ่ทันได้เป็นติ่งอยู่ ไป บ้านสาวสว่างอยู่ข้างโรงเรียนเตรียมอุดมพี่น้อง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาวสว่างย่างเข้ามาในตรอกซอกซอย <laughs> ส่วนมากบ่ค่อยมีคนอยู่ดอกพี่น้อง มีแต่สูงวัยอยู่ สาวสว่างก็ ในชุมชนนี่ก็ดูแล 14 หลังคาเรือน ก็บ่ค่อยมี เด็กน้อย หรือว่าวัยรุ่น ส่วนมากสิเป็นสูงวัย เป็นคนไข้ในโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าก็คัดกรองเบื้องต้นไว้ให้คุณหมอนะ ถ้าเทื่อเพิ่นมีอาการสงสัยอิหยัง ก็สิคัดกรองเบื้องต้นซะก่อน ถ้ามันถึงขั้นจะไปหาหมอก็ได้ไปหั้นนะ ก็ได้สิคัดกรองไว้ ก็เลยมาเตรียมอุปกรณ์ไว้ มื้ออื่นจะได้ไปเจาะให้เพิ่นแต่เช้า ไป ตอนนี้ซอยขุนแขวง 2 พี่น้อง บ้านสาวสว่าง ซอยขุนแขวง 2 เด้อ ไป